ประเด็นควันหลงต่อเนื่องอันเกี่ยวเนื่องจากการอภิปรายร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับวรชัยเหมะก็มีต่อเนื่อง คุณอลงกรณ์พลบุตรรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลรับผิดชอบภาคกลางของประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับเมื่อวานนี้ก็ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์บอกว่าเมื่อแพ้โหวตในสภา ก็จะต้องกลับมาทบทวนต้องคิดเอาชนะการเลือกตั้งครั้งหน้า แต่จะชนะได้ต้องชนะใจประชาชนซึ่งมีแต่เรื่องของการปฏิรูปพรรคอย่างจริงจังเท่านั้นที่จะมีโอกาสชนะพรรคเพื่อไทย อันนี้อลงกรณ์พลบุตร said that กล่าวไว้ในทวิตเตอร์นะครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พี่น้องประชาชนชาวไทยนั้นพอจะคิดเป็นที่พึ่งที่หวังกับพรรคประชาธิปัตย์ได้บ้าง ที่พยายามจะคิดหาสาเหตุพยายามทบทวนความพ่ายแพ้ในครั้งนี้ของพรรคประชาธิปัตย์ แต่พอไปดูจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าเสียดายเหมือนกันครับที่ทั้งพรรคประชาธิปัตย์ มีคนแบบอลงกรณ์พลบุตรเนี่ยเพียงแค่คนเดียว อลงกรณ์คิดได้ครับแต่พูดในพรรคไม่ได้ ขนาดไปทวีตเนี่ยยังทวิตเตอร์ส่วนตัวเลยครับถ้าเราจำได้เนี่ยคราวที่แล้ว กว่าจะแถลงได้เนี่ยทุลักทุเลครับ จะพูดเรื่องการปฏิรูปเนี่ย ก็ให้แถลงแบบเสียไม่ได้ แล้วก็มีปัญหารอบแล้วรอบเล่า ผมก็ขอเรียกร้องนะครับสนับสนุนคุณอลงกรณ์แม้จากนี้ไป การทำงานการเมืองคุณอลงกรณ์ในพรรคประชาธิปัตย์นั้นน่าจะลำบากแล้วครับเพราะประชาธิปัตย์ เขากำลังสนุกสนานกำลังชื่นชอบกับเครื่องมือใหม่ วิธีการทำงานการเมืองแบบใหม่ก็คือไม่ได้ยึดมั่นระบบรัฐสภาครับออกมาปลุกม็อบข้างถนน แม้ว่าครั้งแรกที่ประชาธิปัตย์พาประชาชนเดินมาส่งเนี่ย มีคนตั้งข้อสังเกตว่าให้ประชาชนซ้อมไว้เพราะวันนี้เดินมาส่งใกล้ๆที่สภา คราวหน้าต้องเดินไปส่งกันถึงเรือนจำเนี่ยนะครับ แต่บุคคลระดับอดีตนายกรัฐมนตรีถึงสองคนพร้อมๆกันมาเดินนำม็อบอยู่กลางถนนเนี่ยผมว่าวันนี้เป็นประวัติศาสตร์ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งดูเหมือนว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์จะชื่นชอบในระบบนกหวีดชื่นชอบในระบบฟุตบาทมากกว่าในระบบรัฐสภาไปเสียแล้ว เพราะฉะนั้น ก็ขอแสดงความเห็นใจ กับคุณอลงกรณ์พลบุตรและแสดงความเสียใจที่แนวคิดการปฏิรูปนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์นะครับ